สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งช่องนะครับ มื้อนี้พามาเอาบุญครับพี่น้อง มื้อนี้เราอยู่กันที่วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนนะครับพี่น้อง หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน กันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มากราบสักการะบูชา กราบขอพรหลวงปู่หมุนนะครับพี่น้อง นี่เฮามาฮอดในวัดแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปกราบหลวงปู่หมุนนะครับ บัดนี้พี่น้องได้บุญนำกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอพรหลวงปู่ได้เด้อครับ ผมสิพาไปไหว้หลวงปู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในวัดครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเฮามาฮอดในวัดแล้วก็สิ บรรยากาศในวัดก็สิมีศาลา มีโบสถ์นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีช้างม้า มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ทางพุ้นพร้อมนะครับพี่น้อง ก็ย่างย่างย่างไปนะครับพี่น้อง นี่วัดกว้างขวางครับ หม่องจอดรถก็หลายนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็ตั้ง GPS มาได้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปไหว้หลวงปู่ครับ บัดนี้สิพาพี่น้องไปไหว้หลวงปู่นะครับ อยู่เทิงพุ้นละ อยู่ข้างบนพุ้นครับพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบสงบดีมากเลยนะครับ หลวงปู่หมุน อมตะเถระห้าแผ่นดินนะครับพี่น้อง เอาบูชาดอกไม้ก่อนสิพาไปไหว้หลวงปู่ข้างบนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่บูชาดอกไม้มาแล้ว เดี๋ยวไปไหว้หลวงปู่ แม่ไปไหว้ข้างบนก่อนแม่นบ่ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง หลวงปู่หมุนนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อ นี่ครับ สรีระหลวงปู่หมุนอยู่ข้างบนนี้นะครับพี่น้อง ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาดอกไม้มาวางนะครับ นี่ครับ สรีระหลวงปู่ครับ อยู่ในนี้นะครับ เอาเงินวางต่อโชคต่อลาภได้นะครับพี่น้อง ก็สิเอาเงินใส่ตักหลวงปู่นะครับพี่น้องนี่ ได้บุญนำกันนะครับพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเอาบุญ สาธุ ต่อโชคต่อลาภต่อเงินต่อคำเด้อหลวงปู่เด้อ สาธุ บาดนี้เราก็สิลงไปจุดธูปข้างล่างครับ หลังจากเฮาไหว้ข้างบนแล้ว แล้วเฮามาจุดธูปข้างล่างครับ เก้าดอก จุดธูปเก้าดอกข้างล่างครับพี่น้อง นี่ครับ เอาธูปกันพี่น้อง เพิ่นสิมีธูปเตรียมไว้ให้เด้อนี่เด้อ มีธูปเตรียมไว้ให้อยู่แล้วเก้าดอกนะครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาไหว้จากข้างบนแล้วแล้วนะ เฮามาจุดธูปไหว้หลวงปู่นะครับ ข้างล่างนี่ครับ ธูปเก้าดอกพี่น้อง ธูปเก้าดอกไหว้หลวงปู่นะครับ สาธุ ได้บุญนำกันครับพี่น้อง บัดนี้พาพี่น้องมาเอาบุญมัน ครับ ภายในวัดก็สิมีท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้อง มีท้าวเวสสุวรรณพร้อมเด้อพี่น้อง มีช้างคู่บารมีนะครับ นี่ สิมีหม่องบูชาของดีพร้อมเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งวัตถุมงคลครับพี่น้อง หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ตู้บูชาวัตถุมงคล เป็นนะครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมาแน่ ผู้ใดเคยมากราบสักการะ หรือว่าผู้ใดมีวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุน ผู้ใดมีหลายก็มาแบ่งปันแหน่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องศรีสะเกษ พี่น้องบ้านจานผ่านมาเห็น ผู้ใดมีหลายองค์ก็มาแบ่งแหน่เด้อ อยากได้ของหลวงปู่ อยากได้ที่แบบทันของหลวงปู่นะครับพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง ได้บุญนำกันครับ โอ้ แดดแฮง ไปแล้วนะครับพี่น้อง